สวัสดีครับ เรื่องราวตำนานเรื่องเล่าในอดีตยังมีอีกมากมายที่หลายสิ่งลึกลับน่าค้นหา หรือบางเรื่องราวที่อาจทำให้เพื่อนๆอดประหลาดใจไปกับเรื่องราวเหล่านั้นไม่ได้ วันนี้อยากพาไปรู้จักกับเมืองศรีเทพแห่งลุ่มแม่น้ำลพบุรีป่าสัก เมืองในอดีตที่ว่ากันว่า มีอาถรรพ์จนกลายเป็นเมืองร้างในที่สุดครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ย้อนกลับไปเมื่อกว่าพันปีมาแล้ว ยังมีเมืองโบราณเมืองหนึ่งอันเป็นจุดสำคัญในการแลกเปลี่ยนสินค้า เส้นทางการค้า รวมถึงวัฒนธรรมระหว่างพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มีความสำคัญมาตั้งแต่ก่อนยุคประวัติศาสตร์ตอนปลายของไทยเรา โดยกล่าวกันตามตำนานเล่าขานกันเอาไว้ว่า เมืองโบราณศรีเทพนั้นแต่เดิมชาวบ้านในท้องถิ่นได้เรียกขานกันว่าเมืองอภัยสาลี จวบจนเวลาผ่านเลยไปในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย จึงได้เสด็จตรวจราชการมณฑลเพชรบูรณ์ ในครั้งนั้นพระองค์ทรงตั้งพระทัยเอาไว้ว่า จะสืบค้นหาเมืองศรีเทพที่ปรากฏอยู่ในทำเนียบเก่าให้ได้ ว่าเมืองนั้นได้ตั้งอยู่ที่จุดใดกัน จวบจนกระทั่งได้พบเมืองโบราณขนาดใหญ่ ทางด้านทิศตะวันออกของภูเขาธมรัตใกล้กับเมืองวิเชียรบุรี เมืองที่ว่ากันว่าแต่เดิมมีชื่อว่าเมืองท่าโรงมาก่อน ส่วนเมืองศรีเทพนั้นพระองค์ได้ทรงวินิจฉัยว่า ชื่อเมืองโบราณแห่งนี้ น่าจะเป็นต้นเค้าของการเรียกชื่อเดิมของเมืองวิเชียรบุรีว่าเมืองศรีเทพ โดยในภายหลังแม้กรมศิลปากรเองก็ได้ใช้ชื่อเรียกนี้ โดยลักษณะทางกายภาพของเมืองโบราณศรีเทพ ว่ากันว่าเป็นเมืองที่มีคูเมืองกำแพงเมืองล้อมรอบเอาไว้ อีกทั้งยังแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันครับ เป็นเมืองในและเมืองนอก จากผังเมืองจะเห็นว่าภูมิประเทศนั้นเป็นพื้นที่ราบ มีโบราณสถานต่างๆกระจายตัวอยู่ถึง สี่สิบแปด แห่งด้วยกัน บ้างก็ว่าโบราณสถานเหล่านี้ล้วนมีความเกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนาและศาสนาฮินดู ด้วยรูปแบบของศิลปกรรมในวัฒนธรรมทวาราวดี ซึ่งคาดว่าเกิดขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบหก นอกจากศิลปะวัฒนธรรมทวาราวดีแล้ว ยังค้นพบวัฒนธรรมเขมรโบราณในราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบแปด อีกด้วย อันเป็นโบราณสถานที่สำคัญ และมีขนาดค่อนข้างใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นโบราณสถานเขาคลังใน โบราณสถานปรางสีเทพ หรือแม้แต่โบราณสถานปรางสองพี่น้อง ที่ตั้งอยู่เกือบกึ่งกลางเมืองค่อนไปทางทิศตะวันตก นอกจากนี้ยังมีสระน้ำโบราณทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็ก อีกจำนวนกว่า เจ็ดสิบ แห่ง เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ครับ ที่เมืองศรีเทพแห่งนี้มีการค้นพบโบราณสถานต่างๆ ทั้งนอกเมืองและในเมือง โดยเฉพาะในตัวเมืองเอง มีการสำรวจพบโบราณสถานทั้งหมดถึง หกสิบสี่ แห่งด้วยกัน อีกทั้งยังมีสระน้ำโบราณเป็นจำนวนมากอีกด้วย ส่วนด้านนอกคูเมืองกำแพงเมืองโบราณ ยังมีการสำรวจพบโบราณสถานอีกจำนวน ห้าสิบ แห่ง กล่าวกันสืบต่อมาว่าทางทิศเหนือของเมืองยังได้ค้นพบโบราณสถานที่สำคัญอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโบราณสถานเขาคลังนอก โบราณสถานปรางฤาษี กลุ่มโบราณสถานเขาคลังสระแก้ว และสระแก้ว สระน้ำโบราณขนาดใหญ่ ส่วนทางด้านทิศตะวันตกนอกเมืองโบราณศรีเทพ ที่ว่ากันว่าห่างออกไปราว สิบห้า กิโลเมตรนั้น จะเป็นที่ตั้งของเขาธรรมรัตน์ ภูเขาหินปูนขนาดใหญ่ที่มีรูปลักษณ์เฉพาะ ซึ่งใช้เป็นจุดสังเกตในการเดินทางที่สำคัญ มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ บริเวณเชิงเขายังค้นพบว่าเป็นแหล่งผลิตเครื่องมือและกำไลหินที่สำคัญมากมาย แม้ในกาลต่อมาในสมัยทวาราวดี จึงได้มีการดัดแปลงถ้ำหินปูนที่ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของภูเขา ให้เป็นศาสนสถานในพุทธศาสนาแบบมหายาน ที่ว่ากันว่ามีอายุในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ ตามหลักฐานที่ได้ค้นพบ อย่างไรก็ดี แต่ก่อนการนานมานั้น ตามตำนานในหน้าประวัติศาสตร์ กล่าวเอาไว้ว่า เมืองโบราณศรีเทพนั้น นับเป็นเมืองโบราณสำคัญในเส้นทางเครือข่ายทางการค้า และวัฒนธรรมสมัยแรกเริ่ม ของประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่แสดงออกถึงภูมิปัญญาในการเลือกสรรชัยภูมิที่ตั้ง อันเป็นจุดเชื่อมโยงผสมผสานการแพร่กระจายทางวัฒนธรรม และการแลกเปลี่ยนสินค้าภายใน และระหว่างภูมิภาค ที่มีการพัฒนามาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมทวาราวดี และวัฒนธรรมเขมรโบราณ ซึ่งมีมาช้านานในยุคสมัยนั้น เรียกว่าผู้คนในยุคสมัยนั้น ต่างเชื่อว่า เส้นทางผ่านเทือกเขาเพชรบูรณ์นั้น เปรียบเสมือนประตูเชื่อมต่อระหว่างดินแดน ด้านตะวันออกของที่ราบลุ่มภาคกลาง กับดินแดนที่ราบสูงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อเป็นดังนี้จึงเชื่อได้ว่า ชุมชนก่อนประวัติศาสตร์แห่งนี้มีอยู่จริง อีกทั้งยังเป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญ ในเส้นทางการแลกเปลี่ยนทรัพยากรด้านโลหกรรมที่สำคัญของประเทศไทย ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย หลายคนกล่าวว่า เมืองศรีเทพน่าจะเรียกได้ว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางการค้า และวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง ในเขตพื้นที่ศูนย์กลางของภูมิภาคตอนใน ที่สามารถเชื่อมโยงกับสถานี และเส้นทางการค้าทางทะเล ทำให้มีบทบาทสำคัญในการรับและส่งผ่านวัฒนธรรม ไปยังเมืองโบราณร่วมสมัยเดียวกัน ในสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้นสืบมา เมืองโบราณแห่งนี้ยังเป็นแหล่งวัฒนธรรมที่มีความสำคัญโดดเด่น ในพื้นที่ศูนย์กลางภูมิภาคตอนในของประเทศไทย แสดงถึงภูมิปัญญาในการสร้างสรรค์ และผสมผสานงานศิลปกรรมทางพุทธศาสนาเถรวาท มหายาน และศาสนาฮินดู จนมีเอกลักษณ์รูปแบบเฉพาะสกุลช่างของตนเอง หากใครเคยผ่านไปตามเส้นทางเมืองโบราณแห่งนี้ จะพบว่าตามพิพิธภัณฑ์ เรามักจะเห็นกลุ่มเทวรูปรุ่นเก่าอยู่มากมาย ผู้เฒ่าผู้แก่หลายท่านเคยกล่าวเล่าขานกันมาว่า กลุ่มเทวรูปรุ่นเก่าน่าจะมีอายุในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบสาม ซึ่งเทวรูปรุ่นเก่าที่พบจากเมืองโบราณศรีเทพ มีทั้งพระนารายณ์ พระวิษณุสวมหมวกทรงกระบอก พระกฤษณะ จากลักษณะดังกล่าวของเทวรูปต่างๆในเมืองศรีเทพนั้น ทำให้เราได้เห็นถึงความสามารถชั้นสูงของช่างฝีมือ อันมีเอกลักษณ์ความงามและความลงตัว ซึ่งรู้จักกันในนามสกุลช่างศรีเทพ เรียกได้ว่าเป็นงานประติมากรรม และสถาปัตยกรรมของเมืองโบราณศรีเทพ โดยส่งผ่านคติความเชื่อทางศาสนา และรูปแบบศิลปกรรม ไปสู่การสร้างสรรค์งานศิลปกรรม ในสมัยต่อมาได้อย่างน่าทึ่ง ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม นับเป็นเรื่องน่าแปลก หรือแม้แต่ตามตำนานเล่าขานที่เราสืบทอดกันมา บ้างก็ว่าเมืองศรีเทพ นับได้ว่าเป็นเมืองอาถรรพ์เมืองหนึ่งในยุคสมัยนั้น ด้วยเหตุที่เมืองโบราณศรีเทพเจริญรุ่งเรืองอยู่ราวเจ็ดร้อยปี ถ้าจะว่าไปก็น่าจะเจริญรุดหน้าต่อไปเรื่อยๆ แต่กลับกลายเป็นว่า เมื่อเวลาผ่านไป เมืองศรีเทพนั้นกลับค่อยๆลดความสำคัญลงไปอย่างไม่น่าเชื่อ โดยในราวต้นพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ในห้วงเวลาเดียวกับการล่มสลายของอาณาจักรเขมร ในช่วงเวลานั้นได้มีการเกิดศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองใหม่ ว่ากันว่าศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองนี้ เกิดขึ้นทางตอนเหนือของลุ่มน้ำเจ้าพระยา แถบเมืองสุโขทัย จนถึงลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่พระนครศรีอยุธยา ที่หลายคนเชื่อว่านั่นอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้เมืองโบราณศรีเทพนั้น ลดบทบาทความสำคัญลง จนถูกทิ้งร้างในเวลาต่อมา แต่ถึงอย่างนั้นในหน้าประวัติศาสตร์ และตามตำนานเมืองโบราณแห่งนี้ ก็ได้มีการค้นพบ และค้นคว้าหาข้อมูลของเมืองขึ้นมาอีกครั้ง นับตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้งที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ยังดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย และเป็นผู้ค้นพบเมืองโบราณแห่งนี้ นอกจากนี้ พระองค์ยังได้ค้นพบทำเนียบเก่าที่บอกรายชื่อหัวเมือง และมีชื่อเมืองศรีเทพ แต่ไม่มีผู้ใดรู้ว่า เมืองแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ใดกันแน่ แต่ด้วยความที่พระองค์ทรงมั่นใจว่าเมืองนี้ต้องมีอยู่แน่นอน จึงได้ค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆ จนกระทั่งพระองค์ก็ทรงพบสมุดดำเล่มหนึ่ง ที่ได้กล่าวถึงการให้คนเชิญตราสารไปบอกข่าวการสิ้นพระชนม์ของรัชกาลที่สองไปตามหัวเมืองต่างๆ และมีอยู่เส้นทางหนึ่งไปทางเมืองสระบุรี เมืองชัยบาดาล เมืองศรีเทพ เมืองเพชรบูรณ์ เมื่อเห็นดังนั้น พระองค์จึงตั้งสมมติฐานว่าเมืองศรีเทพนั้นน่าจะอยู่ทางลำน้ำป่าสักเป็นแน่ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ไม่ได้ทรงหยุดคิดหรือหยุดค้นคว้าหาข้อมูล เพื่อหาเส้นทางไปสู่เมืองศรีเทพ จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่พระองค์ทรงเสด็จตรวจราชการมณฑลเพชรบูรณ์ จึงได้จัดหาผู้ชำนาญพื้นที่ เพื่อที่จะสอบถามว่ามีเมืองโบราณอยู่ใกล้ลำน้ำป่าสักที่ไหนบ้าง พร้อมกับถามไถ่หาความเป็นไปได้จากชาวบ้านที่ออกมาต้อนรับว่าละแวกนี้นั้นมีเมืองโบราณอยู่หรือไม่ ต่อเมื่อได้ทำการค้นหาอย่างจริงจัง ในที่สุด พระองค์ก็ทรงค้นพบเมืองโบราณแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับลำน้ำป่าสัก และทรงเรียกเมืองนี้ว่าเมืองศรีเทพ ตามข้อมูลที่พระองค์ได้ทรงค้นคว้าหาจนเจอครับ แต่หากจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเมืองโบราณแห่งนี้กันแน่ จึงไม่มีผู้ใดคิดที่จะเข้าไปครอบครอง หรืออาศัยอยู่ในเมืองศรีเทพแห่งนั้น ก็อาจเป็นไปได้ว่าเมืองโบราณแห่งนี้มีลักษณะเป็นเมืองซ้อนเมือง อีกทั้งยังมีเนินดินสูงล้อมรอบคล้ายกำแพงเมือง ด้านนอกของเนินดินเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ล้อมรอบอีกหนึ่งชั้น แม้การขุดค้นเมืองโบราณแห่งนี้ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ยังนับว่าเป็นที่น่าแปลกใจของกรมศิลปากร เมื่อเห็นว่าภายในพื้นที่บริเวณเขตเมืองโบราณนั้น ไม่มีชาวบ้านคนไหนเข้าไปตั้งถิ่นฐานอยู่ภายในเมืองโบราณเลย แต่กลับสร้างบ้านและตั้งถิ่นฐานอยู่รอบนอกเขตเมืองโบราณเท่านั้น จากเหตุการณ์อันน่าประหลาดใจดังกล่าว ได้มีเรื่องเล่าจากชาวบ้านหลายๆคนในหมู่บ้านแห่งนั้น ได้เล่าให้ฟังว่า ที่ไม่มีผู้ใดเข้าไปอาศัยภายในอาณาเขตชั้นในของเมืองโบราณแห่งนี้ ก็ด้วยเหตุที่พื้นที่ดังกล่าวนั้น มีความเชื่อว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่อยู่ของเทพเทวดา บ้างก็ว่าเมืองศรีเทพเป็นเมืองโบราณที่เทพเทวดาได้สร้างเอาไว้ ก่อนที่ท่านจะขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ ในสมัยก่อนจึงไม่มีใครกล้าเข้าไปอาศัยอยู่ ต่างพากันหวาดกลัว และมีความเชื่อว่าหากใครเข้าไปอยู่ในพื้นที่เมืองโบราณแห่งนี้ ก็จะเกิดอาเพศทั้งกับตนเองและครอบครัวอีกด้วย ต่อเมื่อมีคนถามว่าเคยมีคนเข้าไปอาศัยแล้วเจอเหตุการณ์ดังกล่าวกันบ้างหรือไม่ ชาวบ้านบางคนก็ได้เล่าให้ฟัง จนกลายเป็นตำนานอีกบทหนึ่งว่า ได้เคยมีอยู่บ้างเหมือนกันสำหรับบางคนที่ไม่มีความเชื่อ หรือไม่มีความหวาดกลัวใดๆ แต่เมื่อเข้าไปอาศัยอยู่ภายในเมืองศรีเทพด้านในแล้ว ก็กลับล้มป่วยขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ นอกจากนี้ยังเคยมีบางคนถึงขั้นเสียสติเมื่อเข้าไปอยู่อาศัยภายในสถานที่แห่งนี้ ชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่จึงทำได้แค่เพียงอาศัยพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ในการประกอบอาชีพต่างๆทางการเกษตร รวมไปถึงการล่าสัตว์และเก็บของป่าต่างๆ แต่ไม่มีใครคิดจะเข้าไปตั้งรกรากอยู่บนพื้นที่อาถรรพ์แห่งนั้นอีกเลย จนกลายสภาพเป็นเมืองร้างอย่างที่เห็นกัน ไม่เพียงแต่ความเชื่อเหล่านั้นจะทำให้บรรดาชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปอยู่อาศัยในเขตเมืองศรีเทพ แต่แทบทุกคนต่างพากันเชื่อในทางพิธีกรรมอาจจะนำความสุขสงบมาสู่ครอบครัว และผู้อยู่อาศัยในละแวกนั้นอีกด้วย โดยว่ากันว่าในยุคสมัยก่อนนั้น ชาวบ้านมักจะพากันไปกราบไหว้ นำเครื่องเซ่นต่างๆไปไว้ที่ศาลซึ่งตั้งอยู่บนเนินดิน บริเวณขอบพื้นที่เมืองโบราณแห่งนั้น ซึ่งเนินตรงนี้เองที่กรมศิลปากรเชื่อว่าน่าจะเป็นกำแพงเมืองของเมืองโบราณแห่งนั้นมาก่อนครับ ต่อเมื่อภายหลังเมืองโบราณได้ถูกเปลี่ยนแปลงเป็นอุทยานแห่งประวัติศาสตร์ศรีเทพ ทางอุทยานจึงได้อัญเชิญศาลที่ชาวบ้านให้ความเคารพสักการะ ไปไว้ด้านล่างแทน รวมถึงเทวรูปที่ชาวบ้านพากันเรียกขานกันว่าเจ้าพ่อศรีเทพ ที่ประดิษฐานอยู่ภายในนั้น ก็ได้นำไปไว้ด้วยกันที่ศาลแห่งนี้ ก่อนที่ทางอุทยานจะได้เข้ามาควบคุมและดูแลพื้นที่บริเวณศาลให้เรียบร้อยอยู่เสมอ หลังจากนั้นมาการเข้ามากราบไหว้สักการะศาลเจ้าพ่อศรีเทพก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปครับ จากที่เคยนำของเซ่นไหว้ต่างๆมาถวาย ชาวบ้านก็เลิกปฏิบัติ เพียงแต่ยังคงเข้ามากราบไหว้สักการะศาลเจ้าพ่อศรีเทพอยู่ เพียงแต่ใช้การจุดธูปเทียนเท่านั้น ส่วนของเซ่นไหว้จะเลือกทำเฉพาะในวันที่ทางอุทยานได้จัดงานบวงสรวงขึ้นในแต่ละปี ซึ่งส่วนใหญ่จะตรงกับวันขึ้นสามค่ำเดือนสาม อันเป็นตำนานสืบทอดประเพณีประจำปีสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ในส่วนของตำแหน่งที่ตั้งของเมืองศรีเทพแล้ว กล่าวกันว่าเมืองศรีเทพนั้นตั้งอยู่บริเวณรอยต่อของอารยธรรมของสองภาค อันได้แก่ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงไม่น่าแปลกใจ ที่เมืองนี้ได้เจริญขึ้นพร้อมกับความหลากหลายทางวัฒนธรรม ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่ามีการส่งผ่านองค์ความรู้ทั้งทางตรงและทางอ้อมจากอารยธรรมต้นกำเนิดจนเกิดการหล่อหลอมผสมผสานและมีรูปแบบที่ลงตัวเป็นของตนเองสืบเนื่องมาก่อนจะล่มสลายไป นอกจากนี้หากใครเคยแวะเวียนไปท่องเที่ยวณเมืองร้างเมืองศรีเทพแห่งนี้ คงได้พบเห็นถึงวัฒนธรรมทวาราวดีที่มีคูน้ำและคันดินล้อมรอบ และไม่เพียงเท่านั้น ยังมีร่องรอยหลักฐานของโบราณสถานขนาดใหญ่ที่ถูกทิ้งร้าง ตั้งอยู่นอกเมืองอีกจำนวนหลายแห่ง ตามตำนานกล่าวเอาไว้ว่า โบราณสถานที่มีขนาดใหญ่และสำคัญที่สุด เห็นจะเป็นโบราณสถานเขาคลังนอก ซึ่งปัจจุบันโบราณสถานเขาคลังนอกก็นับว่าเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเมืองศรีเทพดังกล่าวครับ สำหรับที่ตั้งของโบราณสถานเขาคลังนอกตั้งอยู่ที่บ้านสามรืออำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยจะอยู่ทางทิศเหนือของเมืองโบราณศรีเทพ ห่างออกไปในราวสองกิโลเมตร ส่วนที่มาของชื่อเขาคลังนอกนั้นกล่าวกันว่าเป็นชื่อที่ชาวบ้านเรียกขานกันมาแต่เดิม เพราะดูจากรูปร่างลักษณะคล้ายภูเขาสูงใหญ่ แต่เชื่อกันว่าน่าจะมีทรัพย์สมบัติและอาวุธเก็บรักษาอยู่ภายใน ประกอบกับในเขตเมืองโบราณศรีเทพนั้นยังมีโบราณสถานที่มีลักษณะคล้ายภูเขาอีกแห่งหนึ่งตรงจุดนั้นจะเรียกขานกันว่าเขาคลังในนั่นเองครับ เป็นการเรียกขานตามลักษณะของเขาแห่งนี้ที่อยู่ภายใน ส่วนที่ตั้งตระหง่านอยู่นอกเมืองก็เรียกขานกันว่าเขาคลังนอก หากย้อนกลับไปถึงสภาพก่อนการดำเนินงานของกรมศิลปากรนั้น ว่ากันว่าทางโบราณสถานแห่งนี้มีลักษณะเป็นทรงกลมคล้ายภูเขาขนาดใหญ่ มีต้นไม้ขึ้นหนาทึบอีกทั้งยังมีทั้งเศษอิฐและศิลาแลงกระจายตัวอยู่ทั่วทั้งบริเวณ โดยบริเวณด้านบนเนินจะปรากฏหลุมลักลอบขุดขนาดใหญ่ ลักษณะเป็นโพรงลึกลงไป ทำให้เห็นโครงสร้างภายในที่ก่อด้วยอิฐอย่างชัดเจน โดยสันนิษฐานว่าอาจเป็นเจดีย์ก่ออิฐขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงแต่โบราณนานมา ส่วนภายในอาคารจะมีรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีการยกเกตหรือเพิ่มมุมตามระเบียบแบบแผนของอาคารแบบทวาราวดี ช่วงฐานจะมีขนาดเฉลี่ยกว้างด้านละประมาณหกสิบสี่เมตรความสูงจากฐานถึงยอดประมาณยี่สิบเมตร โดยใช้ศิลาแลงก่อสูงขึ้นไปจนมีขนาดใหญ่โตแบ่งเป็นสองชั้นหลักๆนอกจากนี้ยังมีการประดับตกแต่งโดยการก่อเป็นซุ้มคล้ายอาคารจำลองหลายขนาดที่มีเสาประดับวางซ้อนลดหลั่นกันขึ้นไปโดยรอบ แต่ไม่พบร่องรอยของการฉาบปูนและปูนปั้นประดับเหมือนที่โบราณสถานเขาคลังใน ที่สำคัญ ในบางจุดยังคงมีลักษณะคล้ายรูปแบบศิลปกรรมของอินเดียอย่างชัดเจน เป็นการก่อซุ้มลักษณะโค้งแบบกูดุที่พบมากในสถาปัตยกรรมแบบอินเดียครับ ส่วนบนฐานเขียงด้านทิศตะวันออกจะพบว่าเป็นร่องรอยของหลุมเสาไม้จำนวนสี่หลุม แต่ไม่พบร่องรอยของกระเบื้องมุงหลังคาดินเผาแต่อย่างใด บางจุดหากใครได้เคยไปท่องเที่ยวเมืองโบราณแห่งนี้ก็จะพบว่า มีร่องรอยการก่อศิลาแลงทับซ้อนอยู่บนชั้นพังทลายอยู่ อันแสดงถึงการเข้ามาใช้พื้นที่ประกอบศาสนพิธีต่างๆด้านบนในสมัยหลังอีกด้วย และแน่นอนครับสำหรับองค์สถูปด้านบนก็จะก่อด้วยอิฐแบบทวาราวดีที่มีร่องรอยของแกลบข้าวผสมอยู่ในเนื้ออิฐ ลักษณะสถูปประกอบด้วยฐานเขียงที่ซ้อนการตั้งอยู่บนฐานศิลาแลง เหนือขึ้นไปพบว่ามีร่องรอยการก่อลดชั้นและยกเกตที่มุม ซึ่งอาจมีองค์สถูปทรงกลมตั้งอยู่ด้านบนเอาไว้ด้วย ซึ่งในปัจจุบันดูเหมือนจะพังทลายไปมากแล้ว ก่อนเรื่องราวเรื่องเล่าในตำนานของเมืองอาถรรพ์เมืองศรีเทพจะจบลงในวันนี้ สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงอีกเรื่องหนึ่ง คงจะเป็นความโดดเด่นของโบราณสถานแห่งนี้ ที่บริเวณฐานอาคารยังคงสภาพค่อนข้างสมบูรณ์อยู่มาก ซึ่งจะมีความอ่อนช้อยที่แอบซ่อนความแข็งแกร่งแฝงเอาไว้ด้วย นอกจากนี้ยังมีกลิ่นอายแบบอินเดียผสมผสานอยู่ค่อนข้างมาก ซึ่งนับว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวและงดงาม สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าทางรูปแบบศิลปกรรมอย่างชัดเจนที่สุดครับ จะว่าไปแล้ว เมืองโบราณศรีเทพแห่งนี้ นับได้ว่าเป็นหนึ่งในแหล่งวัฒนธรรมโบราณที่มีความสำคัญอันโดดเด่น ที่แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาในการสร้างสรรค์ และผสมผสานงานศิลปกรรม ทางพุทธศาสนาเถรวาท มหายาน และศาสนาฮินดู จนมีเอกลักษณ์รูปแบบเฉพาะสกุลช่างของตนเอง สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันกาล จนได้รับการเสนอชื่อให้เป็นอีกหนึ่งมรดกโลก ชิ้นสำคัญบนโลกใบนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวเรื่องเล่าในตำนานของดินแดนอาถรรพ์ที่ไม่เคยมีชาวบ้านคนไหน อยากท้าทายด้วยการเข้าไปพักอาศัย จนกลายเป็นเมืองร้างไปในที่สุด บนเนื้อที่อันกว้างใหญ่ เต็มไปด้วยโบราณสถานร่วมสมัยมากมาย ที่หากคุณเป็นหนึ่งในผู้ที่สนใจในความงดงามของโบราณสถานต่างๆ เมืองโบราณศรีเทพไม่ทำให้คุณผิดหวังกันอย่างแน่นอนครับ